โปรฉลองแชมป์มิตซูบิชิไททัน สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันส์มิดใหม่ Infinix X Life แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านจำหน่ายรถ Big Bike มือสองที่ใหญ่ที่สุดสาขาเยอะมากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าเขาเยอะมาก แล้วก็มี Big Bike นะคะ รุ่นต่างๆนะคะ ที่เป็นแบบหัวๆเลยเนี่ยมีให้คุณผู้ชมเลือกเป็นร้อยๆคันเลย ว่าแต่ซื้อ Big Bike มือสองที่นี่เนี่ยมันดียังไง ตามจูนเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณบอย เอ๊ะ คุณเบน
เบนครับผมเบนครับคนชอบเรียกบอยประจำเลย
ค่ะจริงๆ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่ร้าน B O Y Big Bike นะคะ
ใช่ครับผม
จริงๆ บางท่านเนี่ยก็อาจจะอ่านว่า
บอยครับ
บอยนะคะ
ผมก็โดนเรียกบอยครับ
แต่จริงๆ แล้วชื่อคุณเบนนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ วันนี้นะคะจูนพาคุณผู้ชมค่ะ มาบุกถึงที่ B O Y Big Bike เพราะว่าที่นี่เนี่ยอย่างที่จูนบอกไปนะคะว่าเป็นแหล่งที่จำหน่ายรถ Big Bike มือสองที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีสาขาที่เยอะที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้คุณเบนนะคะ บอกหน่อยว่าหูมาร้านเนี่ยรถ Big Bike เนี่ยจอดเยอะมาก
ครับ
อยากรู้ค่ะว่าแต่ละล็อตมาทีเนี่ยกี่คันคะ
เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบคันโดยปกติแต่จริงๆแล้วของผมเนี่ยจะมากกว่านั้นเพราะผมมาต้องการที่จะขยายสาขาเพราะฉะนั้นรถก็ต้องมากขึ้นเซลล์ก็ต้องมากขึ้นเป้าก็คือปีนี้อยากให้ได้ถึงสองร้อยคันนะครับต้องค่อยๆเพิ่มไปนะครับตามมูลค่ามันนี่นะครับ
อ่า อืม <laughs> กว่าจะมีศูนย์บริการที่ใหญ่โตแบบนี้มีรถเข้าออกเยอะขนาดนี้เนี่ย กว่าจะมาเป็น B O Y ในวันนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วอะไรยังไงเล่าประวัติให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
บี วาย เนี่ยเปิดมาแล้วสิบปีนะครับ
ค่ะ
จุดนี้เป็นสำนักงานใหญ่ซึ่งย้ายจากจุดแรกที่อยู่พุทธมณฑลสายสามมาเนี่ยแล้วก็ไปสายห้าแล้วก็มาจุดนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันใหญ่เกินไป
มันใหญ่เกินไป
ตอนแรกมาก็มีรถอยู่สามสิบคันจอดมันไม่น่าจะเต็มหน้าอะไรเงี้ยนะไปมาไม่พอจอดครับนี่คือผมเอารถไปจอดบ้านเยอะมากเลยนะ
อืม ตอนนี้มันเล็กไปแล้วแหละ
ถูกต้องครับจริงๆถ้าเกิดเล่าโอ้โหปมหลังนี่ดึงดราม่าเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นแนวทางการทำธุรกิจเนาะ
อ่า
ขาดทุนร่วมกับ สองสามล้านเนาะเพราะว่าผมปล่อยไฟแนนซ์เอง
อืม
ลูกค้ามาออกติดแบล็คลิสต์ได้เลยครับมีเงินดาวน์นิดหน่อยอ่ะปล่อยเลย
อ๋อค่ะ เรามันป่าไง
เอาแน่นอนนะใจดีครับไม่มีฮะเรื่องนี้ไม่กลัวอยู่แล้วเรียบร้อยครับซึมเศร้าอยู่สองปีครับไม่จ่ายสักคนฮะเขาพาไปดูบ้านก็ไม่ใช่บ้านเขาครับ
อ่า อ๋อ
หลังจากนั้นก็เริ่มเขาเรียกว่าเจอเขาเรียก Facebook Facebook เพิ่งเข้ามาระยะแรก
อ่าค่ะมาสิบปีที่แล้ว
คนยังไม่รู้ว่ายิง ad แล้วมันได้ประสิทธิภาพขนาดนั้นอ่าผมก็ยิง
อ่า
ad เลยครับ
ค่ะ
ตอบเองเออเองงัดยางเองขนขึ้นรถเองไปส่งรถถึงหน้าบ้านครับทำอย่างนี้เรื่อยไปครับจนรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดทำอย่างนี้ตลอดเราไม่โตแน่
อืม
แล้วตอนนั้นนะผมตอนนั้นขายรถเล็กนะครับ motorcycle เล็กเวฟอะไรอย่างนี้นะ
อ่าค่ะ
จนเริ่มแบบมีพี่คนหนึ่งแนะนำว่าเฮ้ยลองขาย big bike ไหม
อ่า
ตอนนั้นก็เริ่มจากสามคันครับค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนมาเรื่อยแล้ว big bike อะคือมันน่าสนใจอย่างนี้
ค่ะ
อย่างที่ที่คุณจูนเห็นเนี่ยคันนี้ออกรถมันฟรีดาวน์
อ่า
แล้วมันผ่อนถูก
อื
คือผ่อนเท่ากับถ้า Honda Wave ที่ผมขายอยู่อะ
ม
มันผ่อนอยู่วัน สองพันห้าร้อย เอง
เออหลายคนอาจจะไม่ไม่ไม่ได้รู้ตรงเนี้ยนะคะ
ใช่ใช่คือคือมันผ่อนถูกมากๆครับแล้วมันเหมือนกับถ้าขี่
อืม
big bike อะสมมติคุณจูนขี่รถยนต์ขับรถยนต์โตโยต้า
อ่าค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นรถเบนซ์ในคราบ motorcycle
อ่า
อ่ะมันจะดูเท่กว่า
ใช่
มันจะดูเก๋กว่าแล้วขับไปก็มีแต่คนมองอ่าแล้วยอดผ่อนมันเบาบางมากแล้วก็ผ่อนแรงๆก็อยู่วันหมื่นกว่าบาทเป็นคลาสพันที่ราคาห้าหกแสนไปเลย
อ่า อืมก็อยู่ที่ว่ารุ่นไป
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะจะเล่นครับ
ว่าไป เออ ค่ะ
คราวนี้ก็ ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยอยากออกรถ big bike มันก็ไม่ได้ยากด้วย
อืม
รับเงินสดก็ออกได้
อืม
ทำงานอะไรออกได้เกือบหมดยกเว้นแบบอาชีพแบบบาร์โฮสธุรกิจการพนันออกไม่ได้
อ่า
อ่าครับ
ก็คือสดก็ได้ผ่อนก็ได้แล้วแต่เลย
โอ้สดนี่สบายครับโอนทางมาส่งปุ๊บพอถึงหน้าบ้านเลยครับไม่มีปัญหาผ่อนก็ได้
<laughs> ท ทีนี้ก็คือตอนนั้นนะคุณเบนก็เลยมองว่าตลาด big bike มือสองเนี่ยมันน่าเล่นใช่ไหมแล้วก็เลยโดดมา
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
มามาตอนแรกจากความชอบความชอบอยากขี่ตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ย้อนไปประมาณกับสิบปีที่แล้วก็อายุวันสามสิบตอนจะสี่สิบแล้วฮะ
โอ้ยบอกอายุทำไมอะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่กลัวครับเดี๋ยวนี้เทรนเขาเรียกเทรนลุงมาแรงก็คือตอนนั้นมันขี่แล้วมันโอเครู้สึก feel เราได้เรามีความห้าวรู้สึกเฮ้ยขี่ไปขี่มามันไม่ใช่
อ่า
hobby นะครับไม่ใช่ของเล่นละเออเราลองขายดู
อืม อ่า
อ่าเริ่มอินคราวนี้ยาวเลยครับ
อ่าก็เลยมาเป็น B O Y กันในปัจจุบันนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้ว big bike เนี่ยจริงๆมันขับยากไหมอะจูนก็ไม่เคยขับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะคะ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้เป็นรถคลาสเริ่มต้นของ big bike ครับคือประมาณสามร้อยซีซีนะครับอยากให้จาก
ค่ะ
ท่าง่ายก่อนพูดท่ายากแล้วมันยังไงไม่รู้กำกวม
อ่ะยังไง
ถ้าถ้าง่ายอย่างนี้อาจจะผมเนี่ยผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบผมก็ปึ๊บ
ยังไง อ่
เนี่ยอย่างนี้เปิบธรรมดาอ่ะ ท่าง่ายก่อนนะครับถ้าท่ายากเนี่ยจะผม
ท่ายากยังไงคะ
ฝากดูตรงนี้นะฮะต้องดูตรงนี้นะฮะ
อ่า
เหยียบนะครับ
อ๋อ
เหยียบแล้วจับนะครับ
อู้ปีนขึ้นไปแบบนี้
อ่าใช่สำหรับคือบางทีรถเราคันแบบเนี่ยสูงๆมากๆเนี่ยครับอย่างนี้
อ่า ต้องใช้การเหยียบ
เพราะบางทีเนี่ยบางคนเขาเรียกคนขาหนีบไม่ดีครับอ้างไม่ถึงฮะได้แค่นี้ฮะเตะอยู่แถวเนี้ยนะฮะก็ก็ยืนขึ้นไปครับง่ายขึ้น
ขึ้นไป จริงๆแล้วก็แล้วแต่คนนะว่าบางคนเขาก็จะมีท่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไรอย่างงี
เห้รอฮะผมก็ไม่มีอะไรคือทำอย่างนี้เลยครับ แต่ไม่ใช่ไปทำหน้าเหลี่ยมอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ่า
<laughs> ก็ขึ้นธรรมดาเงี้ยครับก็ปกติลงแล้วก็ลงปกติทั่วไป
โอ้โห ทรงได้มาก
อ่าเป็น
อันนี้ไม่ทรงอย่างแบดนะคะ ไม่แฟดเลย
ครับทรงมิจฉาชีพครับผม
<laughs> ทรงแบบผู้บริหารเนี่ยละค่ะ อ่า ทีนี้อยากรู้ค่ะว่าที่ B O Y เนี่ยเปิดมา สิบ ปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีการเติบโตอยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆเลย เหตุผลอะไรที่ทำไมถึงเรามัดใจลูกค้าได้อยู่ตลอดเวลา
ผมผมพูดว่าหนึ่งเนี่ยเราเนี่ย รถหนึ่งคือเราขายไม่ใช่รถสุดราคาหนึ่งถึงสิบในตลาดนะผมจะไม่ขายรถแพงที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าขายรถถูกที่สุดแล้วก็คุณภาพไม่ดี
อ่า ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเรามีการบริการหลังการขายที่ดี
อ่า
เรื่องการ service ที่ดีรถคันไหนยางไม่ไหวเราก็จัดเปลี่ยนไปเลย
อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยผมว่า สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะสำคัญมากๆเลยนะครับคือน้ำมันเครื่อง
อ่า
คือน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเราสมมติผมไปซื้อน้ำมันเครื่องยี่ห้อหนึ่งมา
ค่ะ
ราคาแบบถูกๆเลยเน้น save ไว้ก่อน
อ่า
ลูกค้าขับไปแค่ห้าร้อยโลเจ๊งครับเจ๊งนี่คืออะไรบ้างน้ำมันเครื่องความร้อนขึ้นสูง
ค่ะ อืม
อ่าครับคลัตช์คลัตช์จับไม่ค่อยติด
ค่ะ
สุดท้ายน่ากลัวมากๆคือชาร์ปละลาย
ว้าย
คุณคุณจูนคิดว่าเกิดสมมติคุณจูนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งขับไปปื๊ดเจ๊งแล้วมืดๆเปลี่ยวๆจะไปโบกรถอันนั้นจะเป็นอะไรก็ไม่รู้คนดีเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ่าใช่ใช่ไหมมันไม่มันไม่ปลอดภัยไงคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามใส่ของดีที่สุดให้ลูกค้าไปที่เลือกคือเน้นว่าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ได้ยินยี่ห้อหนึ่งมาคือเนี่ยผมอยู่ในวงการมานาน
อ่า
แล้วก็มีน้องๆใช้ยี่ห้อ S-Oil เนี่ยมานานแล้ว
จริงๆ S-Oil มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ
อยู่มานานนะครับแล้วก็
อ่า
ในวงการเขาก็ให้ความมั่นใจ กลัวไม่ให้เราปล่อยรถไปมีปัญหาส่งรถไปอุบลครับค่าส่งไป สามพันห้าร้อย
<laughs> ใช่ใช่
รถมีปัญหาแบกกลับมาอีกลงมาเจ็ดพันครับเนี่ยขี้เหนียวไม่ยอมซื้อน้ำมันเครื่องที่ดีไปซื้อน้ำมันเครื่องที่ถูกแล้วมีปัญหาทีหลังผมเนี่ยรับประกันเครื่องยนต์และระบบทุกอย่างเนี่ยหนึ่งเดือนไม่จากกิโลหลังจากนั้นค่าแรงฟรีตลอดครับแต่ขอให้มาที่สาขาเราหรือถ้ามีปัญหาเนี่ยประสานเราครับเรามีร้านพันธมิตรอยู่ทั่วไทยนะครับ
นั่นนะสิคะ อ่า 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 ค่ะ
ไม่อยากให้ลูกค้าอยู่ดีแบบ เดินเข้า walk เข้าไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไม่รู้
อื
บิ๊กไบค์มันไม่ใช่
ม
Honda Wave ครับที่เข้าร้านไหนก็ซ่อมได้ครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยเขาเขาเขาซ่อมไม่เป็นเขาตีมั่ว
ใช
ก็โดน่ชาร์จทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่สุดท้ายรถไม่จบ
อ่า
ก็เข้าร้านที่ทางร้านเนี่ยรู้รู้จักเรามั่นใจดีกว่า
อืม มันต้องเลือกนิดนึงอ่ะ
ใช่
อ่า เห็นว่าใช้ S-Oil ใช่ไหมคะเหมือนจูนเห็นคุ้นๆว่าเออคุณเอกอะคะเขาก็มาส่งของแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับโปรโมชั่นจุกๆมาเลยครับ
อุ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณเอกสักหน่อยกันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ได้ครับได้ครับ
คุณเอก
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เจอปัญหาเรื่อง
คุณเอกค่ะ
เรื่องลื่น
คุณเอก
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายสนุกเลยฮะ
โอ้ย เพลินเลยเมื่อกี้เรียกไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้จูนคุยกับคุณเบนซ์วันนี้มาหาคุณเบนซ์ที่ B O Y Big Bike แล้วก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้สินค้าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
Big Bike คุณภาพดี
อืม
S Oil น้ำมันเครื่อง S Oil เนี่ยดีมาก
ฮะ
แล้วก็ทางคุณเอกเนี่ยเป็นผู้เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแบบอย่างเป็นทางการของประเทศไทยเลยถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เราเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวครับ
อ่า ค่ะ ใช่ คุณเบนซ์บอกว่าดีเขาใช้กับลูกค้าทุกคันเลยดีนะดียังไงเดี๋ยวขายของหน่อยค่ะ
อ๋อตัวเอ่อ S Oil เอ่อตัวไรเดอร์ตัวนี้เป็นสำหรับรถ
ค่ะ
motorcycle สี่จังหวะ
อ่า
ทีนี้ตัวนี้ base oil เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรุ๊ปสาม plus
ค่ะ
ครับเป็น synthetic group สาม plus ซึ่งอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของโรงงาน
อ่า
S Oil โดยเฉพาะ
อ่
ครับ
แล้วเราขายคนอื่นด้วย
า อืมอืม
อีกตัวนึงนะครับ เอ็ม เอ ทู ตัวนี้
ค่ะ
คือจะมีการใส่พวกสารเพิ่มความฝืดเข้าไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรถแบบนี้ครับที่แบบ
อืม
มีกำลังการ shock load การกระชากแรงๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่ลื่น
อ๋
อืมครับสำคัญ
ที่เราจะเราได้ยินกัน
อ
สำคัญ
ว่าคลัตช์คลัตช์ลื่น
อ่าคนขับจะจะรู้ดี
อ่าครับ
อันนี้จะไม่ลื่นเพราะว่ามีการใส่
อ่า
friction หรือสารเพิ่มความฝืดไปในปริมาณที่ทำให้รับแรงเอ่อแบบ
อ๋อ
performance เยอะๆแบบนี้ได้ครับ
อ่า ก็คือเนี่ยเป็นข้อดีที่คุณเบนซ์ติดใจแล้วก็
อืม
ถูกต้องครับ
ใส่ให้กับ big bike ทุกคันที่ร้านของเราเลย
ที่ชอบคือเวลาเราใส่แล้วเราไป test รถนะครับความร้อนจะไม่ขึ้นสูง
ค่ะ
อืม
จะอยู่ในระดับที่โอเคครับป้องกันการเสียหายในเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม อ่า
อ่า
เสียงจากผู้ใช้งานจริงนะคะ
ครับ
ครับ
โอ้คุณเอกวันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วนะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเขามือใหม่ในการใช้น้ำมันเครื่องแบบนี้มีข้อแนะนำไหมอะคะ
อืม ข้อแนะนำเหรอครับก็
อ่า
อันดับแรกนะครับผู้เชี่ยวชาญก่อนเลยอย่างพี่เบนซ์
ครับ
ค่ะ
เนี้ยผู้เชี่ยวชาญจะรู้เลยเพราะจับจับสินค้าจับรถ
ใช
อยู่กับหน้างานจริงนะครับ
่ อ่า
ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือของบริษัทก็มีทีมที่คอยให้คำปรึกษาด้วยในการใช้งานรถแต่ละรุ่นเราอาจจะมี
ค่ะ
ลูกค้าที่มีประสบการณ์เนี้ยเราสามารถสอบถามให้ความรู้ได้
อ่า
ส่วนตัวน้ำมันเนี่ยการใช้งานจริงๆเจ้าของรถส่วนใหญ่จะจะรักรถแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทราบอยู่แล้ว
อืม
อ่าแล้วก็ดูเรื่องของปริมาณเท่านั้นเองที่จะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เติมให้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับรถ
ก็ดูที่คู่มือรถอะไรก็ว่าไปเนาะ
ใช่อีกอันหนึ่งก็อาจจะแนะนำเรื่องของการเปลี่ยนถ่าย
อ่า เรื่องนี้สำคัญมาก
ให้ ให้เหมาะสม เนื่องจากว่าบางทีเนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดยึดที่เลขไมล์อย่างเดียวอาจจะบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดมีการใช้งานยาวๆมากๆเนี่ยน้ำมันอาจจะเสื่อมเร็วขึ้น
อืม อ่
ใช่ครับ
อันเนี้ยก็ให้ดูว่าถ้าเกิด
า ก็ก็ระวังด้วย
ถ้าเสื่อมแล้วให้เปลี่ยนทิ้งดีกว่า
ค่ะ
รถ ของทุกคนเนี่ยราคาสูงแล้วก็สมรรถนะดีมากๆครับ
ใช่ ใช่ อยากได้ อะซื้อที่ไหนอะคะ
ครับก็ที่นี่เลยครับที่ B O Y เลย
ที่นี่ก็มีขายด้วยเหรอ
ครับ
มี
คะ
มีขายครับผม
สาขา
โอ้โหสุดยอด
กี่สาขานะพี่เบนซ์
ตอนนี้มีหกสาขาครับ
หกสาขาในประเทศไทย
อ่ามีหกสาขา
ใช่ครับผม
อ่าค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้มาซื้อที่
ครับครับ
บี โอ วาย ซื้อที่อื่นได้ไหม
ก็มีตัวแทนอยู่ที่เป็นทางการหลายที่เลย
อ่า
ครับรวมถึงที่ตัวบริษัทเองก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เราสามารถแนะนำให้ข้อมูลได้ครับว่าที่ไหนมีจำหน่ายบ้างที่หน้าเพจ Facebook เอ่อ S Oil Thailand อันนั้นก็มี คนคอยให้บริการตลอดเลยครับ
อ่า สนใจก็คือไปดูหน้าเพจได้กดไลค์ไว้เผื่อมีกิจกรรมอะไรดีๆเนาะก็ดูกันได้ในนั้นอ่าทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันต่อเดี๋ยวเก็บเก็บไว้ค่ะเดี๋ยวเมื่อย
ได้ อ่าใช่ เก็บก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวจะคุยกับคุณเบนซ์ต่อค่ะทีเนี้ยอยากจะถามว่า
ใช่ครับ
บี โอ วาย ทุกวันนี้เรามีทั้งหมดหกสาขาในประเทศไทยเห็นว่ามีบริการรับส่ง
ใช่ครับผม
big bike ถึงบ้านด้วย
คือของเราเนี่ยนอกจากส่งฟรีทั่วไทยนะครับเรื่องจัดส่งเนี่ยมันเป็นปัญหาคือบางทีแบบ สมมติอยู่อ่ะอยู่อุบล รถอยู่ภูเก็ต
ค่ะ <laughs>
ถ้าเราไปคิดค่าส่งเขาเจ็ดพันเนี่ยโหแน่นอนลูกค้ารู้สึกแย่
โอ้ ใช่มันแพงนะถ้าเกิด บางคนของเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ค่าส่งอย่าแพงนะบางคนก็คิดอย่างนี้
คือ ไม่พอเซลล์ก็ทำงานยาก
ค่ะ
จะขายทีพี่เบ้นค่าค่าส่งเท่าไหร่
อ่า
จบปิดการขายไม่ได้ครับต่อมาของเราเนี่ยค่าจัดค่าโอน
ค่ะ
ไม่ได้คิดครับ
อ๋อ
ออกเองนักเลงพอครับ
สุดยอดเนี่ยบอกแล้วป่าตั้งแต่ต้นรายการแล้วเนี่ย
สายเปย์ที่แท้ทรูครับ
<laughs>
<laughs> จ่ายให้หมดครับคือลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับที่เสียเนี่ยคือมีประกันรถหาย
ค่ะ อ้าวดีจัง
อ่า อ่าประกันรถหายคืออยู่มันสองสามพันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พวกค่างวดเนี่ยอย่างอย่างไดเวลเนี่ยผ่อนอยู่วันแปดพันกว่าบาท
อืม ค่ะ
ผมพูดให้ฟังว่าคันนี้อ่ะ big bike มือสองน่าซื้อยังไง
อ่าใช่มันดีกว่าซื้อมือหนึ่งยังไง
คันนี้มือหนึ่งเนี่ยไดเวลตัวนี้ปีสองพันสิบสี่มือหนึ่งล้านสอง
อ่าค่ะ
มือสองเนี่ยราคาเหลือแค่หนึ่งในสี่
ฮะจริงดิ
หนึ่งในสี่ครับเหลือแค่ประมาณสองแสนเก้าเท่านั้นเอง
อืมคุณได้ขับ
แล้ว
big bike ราคาเป็นล้านแล้ววะแค่นั้น
ใช่คันนี้ไม่สามหมื่นกว่าแต่ว่าคันนี้ได้ได้ของแต่งมาเพิ่มด้วย
ค่ะ อืม
คือซื้อมือสองนอกจากประหยัดนาเขาเรียกส่วนต่างของรถมือหนึ่งมือสองแล้วยังได้ของของแต่งมาเป็นส่วนเสริม
อ๋อ
ทำให้มือสองเนี่ยน่าเล่นมากๆ
นี้ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาเป็นลูกค้า B O Y Big Bike เขาอยากรู้ว่าที่เนี่ยเนี่ยเขามี Big Bike รุ่นอะไรบ้างนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราขายรถเขาเรียกแบรนด์ตลาดแทบทุกแบรนด์นะครับ Honda Yamaha Kawa Berry บี เอ็ม ดับเบิลยู Ducati
ว้าว
Suzuki นะครับ Triumph มีทุกรุ่นนะครับเน้นรุ่นที่เป็นรุ่นตลาดและก็มีอะไหล่รองรับเพราะเรามีการรับประกันหลังการขายนะครับ
อ๋ อ ค่ะ
ก็ได้ได้พี่เขาได้เอาน้ำมันเครื่องมาก็ดีขึ้นหนึ่งคือเราคือเน้น
<laughs>
ใช้ของที่ดีเราก็แต่รถก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ค่ะ ใช่
ตลอดจนรถผมอยากให้เปิดใจว่า big bike เนี่ยมันเป็นรถที่น่าขี่แล้วก็ยอดการใช้เงินดาวน์ออกรถค่อนข้างน้อย
อ่า
ผ่อนก็ถูกครับ ก็อย่างที่บอกเหมือนขับรถเบนซ์ในคราบมอเตอร์ไซค์
ใช่
อ่ะอะไรงั้น
จริงๆถ้างบในกระเป๋าเราน้อยเนี่ยมาคุยกับคุณเบนซ์ก่อนได้คุณเบนซ์ใจดีเขาป่ามากนะ
เขาเรียกว่าสวยทุกคันดันทุกเคส
<laughs>
งบดาวขาดเหลืออะไรว่ากันมาผมไม่ดันเยอะมากนี่ล่าสุดเดี๋ยวมีลูกค้าเก็บเงินเหรียญมาเลย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมานับนับเงินเหรียญเป็นดาวเดี๋ยวผมทำคลิปลง TikTok ด้วย
โอ้น่าเอ็นดูอ่ะ
สยองสุดคือเขาจะขอกอดเหนึ่งผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันอันนี้ก็ว่ากันไป
อ่ะสรุป B O Y ดียังไงสามข้อให้จูนหน่อย
อ่าหนึ่งนะครับคือ ออกรถถูกครับ
ค่ะ
มีการรับประกันหลังการขายครับ
อ่า
แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยครับผมแล้วก็เกินได้ไหม
ได้สิ
สามข้ออาจจะไม่พอ คือสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทยครับแล้วเราอะประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยจะไม่ยอม เสียชื่อเสียงเพราะรถหนึ่งคันแล้วผมอะไม่อยากขายสมมติว่าคุณจูนมาออกรถกับผมหนึ่งคัน
อืม
ผมอยากให้คุณจูนเนี่ยออกแล้วได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไปบอกคนอื่น
ค่ะ ใช่
อีกสักสามคนไม่ใช่ว่าผมไม่ให้เงินคุณจูนนะคือรู้สึกเฮ้ยร้านนี้บริการดีอยากแนะนำให้มาออกต่อจะได้ไม่เสียเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ต้องออกร้านนี้นะ
อ่า ค่ะ ใช่
อ่าเราจะมองแค่ราคาเป็นหลักเรามองการบริการหลังการขาย
ก็ต้องมองยาวๆอ่ะอย่ามองสั้นๆนี่เหมือนฆ่าตัวตายเลยนะเอาจริงๆธุรกิจพวกนี้
ด้วย ถูกต้องครับ อ่านี่สำคัญมากๆครับ
ใช่ค่ะ โอเค งั้นจูนก็ขอฝากนะคะ B O Y Big Bike และ S Oil เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นสายชาว Big Bike ชาวสองล้อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นึกถึงแบรนด์ สอง แบรนด์นี้เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นของคู่กันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณเบน B O Y Big Bike นะคะ
ครับผม
และคุณเอกจาก S Oil ค่ะ ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้งหมดขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจูนจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอีก อย่าพลาดชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
โปรฉลองแชมป์มิตซูบิชิไททัน ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขันโมโต จี พี อย่างเป็นทางการ ใหม่ ไฮลักซ์ลีโวดี ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า